สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟุตบอลจีเนียส เบาๆ เบาๆครับจัดไป บิวเบาๆสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนมาเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หน่อยนะกระทืบไลค์กระทืบแชร์นะโอ้โหเปิดมานี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเลขที่จบแบบนี้นี่คือสวยจัดๆนะครับแล้วก็ ต้องใส่เสื้อฉลองถูกต้องครับ <laughs> สวัสดีครับพี่หยามนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับบุญ Channel นะครับคุณบุญ Channel เนาะโอเค นะคุณนราพัฒน์นะน่าจะมีอีกลูกหนึ่งถูกต้องผมก็คิดเหมือนกันเลยนะครับดอลลี่มิวสิก คือมันน่าจะจบสัก4อ่ะ แต่ว่าเข้าใจนะครับในมุมของความเหนื่อยความล้าของนักเตะที่มันเตะมาทั้งฤดูกาลแล้วเข้าใจว่าอาจจะเร่งไม่ขึ้น นะครับก็เข้าใจได้นะครับก็ได้ 3-0 มันก็ถือว่า เราจะมาบอกว่าแบบมันแย่ก็คงไม่ได้นะเพราะว่า ครึ่งหลังเนี่ยบิลเบาเขาก็ต้องบอกเลยว่า ส่วนตัวของบิลเบาเป้าหมายครึ่งหลังคือไม่เสียประตูเพิ่ม นะครับมันก็ไม่ได้เจาะง่ายครึ่งแรกอะตอนที่เขาเสีย 1-0 2-0 เนี่ย ผมว่าเขาอยากจะกลับเข้าสู่เกม เขาอยากจะกลับเข้าสู่เกมนะครับทีเนี้ย เขาก็อาจจะเปิดพื้นที่อาจจะเล่นเกมรุกอาจจะดันสูงนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยเขาลงไปแพ็คเลยนะครับแล้วก็เป้าหมายเขาชัดเจนมากคือเขาจะไม่เสียประตูเพิ่มเพื่อไปลุ้นนัด2ไปลุ้นเลข2นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า อาจจะเจาะไม่ง่ายเท่าเดิมนะครับอันนี้คืออันดับแรกก่อน แล้วก็เอาหลักๆเนี่ยในการเล่นค่อยๆดูไปนะครับจากภาพแล้วกันนะผมว่ามันก็จะมีจุดอ่อนค่อนข้างหลายอย่างแหละนะครับในเกมนี้ซึ่งต้องถือว่า จุดแรกก่อนที่ผมไม่ค่อย happy มาตลอดอยู่แล้วนะครับก็คือแดนต่ำเรา2คนนะครับนะทั้งคาเซมิโร่ทั้งอูกาเต้เนี่ย ผมรู้สึกว่า ในการเล่นแผนหลัง3เนี่ยผมก็จะบอกเสมอเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรที่จะแกะ pressing ยากขนาดนี้นะครับจากการเล่นบีบโดยเฉพาะยิ่งคู่แข่งมาเล่น 4-2-3-1 ใส่เนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับใช้4คนวิ่งไล่เนี่ยข้างหลังเรามี3แล้วนะครับวิงแบ็กอีก2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้า4คนเขาวิ่งไล่เนี่ยนะครับถ้าเขาไล่4ข้างบนข้างหลังเขาเหลือ2นึกภาพออกใช่ไหม ถ้าวิ่งเป็นแบบเป็นแผงหน้าเนี่ยวิ่งขึ้นไปเนี่ย4คนเนี่ยข้างหลังเนี่ยมิดฟิลด์เขาเหลือ2คนเหมือนแมนยูเคยเล่นตอนที่โอเล่เล่นตอนที่เอริกเทนฮากเล่นเนี่ย 4-2-3-1 เนี่ยมันจะเวลาเล่นเกมรับยืน pressing เนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น 4-2-4 นะครับ 4-2-4 ซึ่งถ้าไม่เล่นแบบเอริกเทนฮากนะที่ไล่ข้างหน้า5คนเลยเนี่ยเป็น 4-1 4-1-5 เนี่ยนะครับนะที่คาเซมิโร่ต้องโดดเดี่ยวเนี่ยอันนี้หรือว่ายืน 4-1-4-1 อ่ะ นะครับ 4-1-4-1 แต่พอวิ่งไล่ปุ๊บมันกลายเป็น5ตัววิ่งข้างบนไงกลางแผงด้านหน้าเนี่ยกลายเป็น5ตัวนะครับเหลือมิดฟิลด์ตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันน้อยมากนะครับแต่โอเล่ตอนเล่นเนี่ยจะเล่น 4-2-4 ก็คือข้างบนเนี่ยไล่แค่4คนเป็นแผงหน้ากระดาน4คนวิ่งขึ้นไปอีก2คนมิดฟิลด์เนี่ยคอยเก็บตรงกลางนะครับซึ่งณ moment ตอนนั้นที่เราไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับที่เก่งๆเนี่ยมันก็ยังหลวมเลยนะครับที่เป็นแม็กเฟรดอ่ะมันก็ยังหลวมเลยทีเนี้ยผมก็ยังมองว่าไม่ว่าบิลเบาเขาจะ มา pressing แบบไหนเนี่ยนะครับผมว่าหนีไม่พ้น 4 ผมหนีไม่พ้นนะไม่พ้น 4 1 4 1 5 หรือเต็มที่ก็คือ 4 2 4 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมี 4 คนเนี่ยคุณก็น่าจะมีผู้เล่น 5 คนเนี่ยมันก็น่าจะเอาบอลออกมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับต่อให้วิงแบ็กเขาขึ้นต่อให้แบ็กเขาดันสูงขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามิดฟิลด์เราเนี่ยจะว่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีตัวว่างข้างบน 1 คน ถ้าดูตามรูปตามนี้นะครับคือแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็พยายามจะขึ้นเกมมานะครับด้วยเลนี่โยโรเนี่ยที่ครองบอลอยู่แล้วก็มีอูกาเต้ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในจังหวะการ pressing จังหวะเนี้ยผมไม่ได้มองว่ามันบีบแน่นมาก นะครับมันมีพื้นที่หลวมๆให้อูกาเต้ในการคายบอลนะครับซึ่งจริงๆแล้วบอลเนี่ยมาอูกาเต้เนี่ยนะครับถ้ามีตัววิ่งบีบเห็นไหมมิดฟิลด์เขาก็วิ่งบีบ press ตามลูกศรสีแดงเข้าไปเนี่ยนะครับลูกศรสีแดงวิ่งบีบ press เข้าไปถ้าอูกาเต้เป็นมิดฟิลด์ที่เช็ค shoulder เช็คไหล่บ่อยๆนะครับนะใครเคยเห็นบ้าง อิเนสตาชาบี้ ไมเคิลคาริกนะครับพอสโคมิดฟิลด์ระดับโลกทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นที่ผมเอ่ยไม่ได้เอ่ยชื่อมาด้วยก็ตามนะหรือว่าจะเป็นทางแฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยนะครับนะที่เป็นคนที่เช็ค shoulder เวลาวิ่งเนี่ยหัวเป็นไก่เลยหัวเป็นนกเลยนะครับเช็คหมุนไปหมุนมาเช็ค shoulder เช็คตำแหน่งเพื่อนอยู่ตลอดก่อนรับบอลนะผมว่าลูกนี้อูกาเต้ไม่ได้ทำ นะอูกาเต้ไม่ได้ทำคืออารมณ์ประมาณว่าอาจจะเช็คนิดนึงนะแต่ว่าวิ่งเข้าหา โยโรหรือว่าวิ่งหาพื้นที่ว่างเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยบอลที่มันออกจากเท้าเขามันไม่ได้ได้เปรียบนะครับนะซึ่งมันอาจจะกลายเป็นบอลคืนหลังหรือว่าเป็นบอลที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับจากในรูปเนี่ยถ้าคุณเห็นเนี่ยมันจะมีเส้นสีเหลือง3อันในการจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ซึ่งผมมองว่าเส้นที่ดีที่สุดคือเส้นที่2ก็คือเส้นบรูโน่นะครับซึ่งถ้าสมมติอูกาเต้รับบอลแล้วรู้เช็ค shoulder ไว้แล้วว่าบรูโน่เนี่ยอยู่ด้านหลังตัวนี้ นะครับอยู่ด้านหลังตัวมิดฟิลด์ของทางบิลเบาเนี่ยนะครับนะเขาวิ่งบีบขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าเขาสละตัวประกบอย่างบรูโน่เพื่อไปบีบ pressing แล้วเนี่ยอูกาเต้สามารถที่จะอย่างน้อยๆแตะบอลต่อมาในพื้นที่ว่างเนี่ยนะครับข้ามเส้นสีดำขึ้นมาได้เนี่ยบอลมันจะกลายเป็นบอลบุกเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นนะครับทีเนี้ยบอลลูกที่2ที่มันจะจ่ายได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเส้นทางที่1นะครับนั่นก็คือรับบอลต่อจากโยโรแล้วก็ป้ายต่อลงมาให้กับทางดอกูซึ่งดอกูเนี่ย offer เป็นตัวกว้างให้ตลอดอยู่แล้วนะครับในตำแหน่ง position แบบนี้นะครับซึ่งถามว่าบอลลูกนี้มันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเส้นทางการจ่ายที่ง่ายมากนะครับแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะแกะหลุดมาได้ง่ายๆนะแต่ก็กลายเป็นว่าเราไปช้าเราไปจับบอลเราไปคล้องเราไปอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องคืนหลังแบบนี้อันนี้อีกโจทย์หนึ่งอีกวิธีการหนึ่งนะที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับในการแกะ pressing เอาแบบง่ายๆเลยเนี่ยก็คือดอกูเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนดูแล้วเนี่ยแน่นไปนะครับตำแหน่งของดอกูจริงๆอ่ะลงมาในตำแหน่งที่3น่าจะยังดีกว่าจังหวะอูกาเต้พลาดนะครับรอบแรกมาถึงนาทีที่6นะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ไม่ดีนะเอาตรงๆว่าจังหวะที่ไม่ดีนะครับซึ่งก็ในมุมตรงนี้นะครับนะแมนยูไนเต็ดเนี่ยออกข้างตบเข้ากลางออกข้างตบเข้ากลางนะครับหรือว่าจะเป็นตรงกลางเนี่ยนะครับรับบอลเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยพยายามจะพลิกพยายามจะทำอะไรเนี่ยเสียหมดนะต้องบอกงี้เลยอูกาเต้เนี่ยเสียลูกนี้นะครับโดนเคาะบอลนะครับหลุดออกจากการครอบครองบอลนะครับแล้วก็ ผู้เล่นตัวรุกนะครับบิลบาวเก็บบอลได้นะครับในเลข1นะครับแล้วก็มีหมายเลข2เนี่ยนะครับเขาก็วิ่งทำทางขึ้นไปโจมตีในพื้นที่ว่างที่เราก็เปิดไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดอันตรายมากในมุมผมรู้สึกว่าถ้ามีตัววิ่งสอดไปนะครับนะวิ่งตัดหลังไปแล้วเขาแทงตัดหลังไปเนี่ยโดนแน่นอนนะครับพี่ลินเดเลิฟเนี่ยโดนแน่นอนถ้าโดนแทงตัดหลังนะเพราะฉะนั้นมันก็ผมก็เลยมองว่ามันเป็นอาการเสียบอลในรูปแบบเดิมๆที่มันสุ่มเสี่ยงที่มันปัญหาเดิมๆนะครับก็คือแดนกลางพลิกบอลไม่เก่งนะครับแดนกลางเอาตัวรอดไม่ได้จากการโดนบีบ press นะครับมาดูวิธีการ ขึ้นเกมของทางแมนยูไนเต็ดเดี๋ยวผมเอา กรอบออกนิดนึงนะคุณจะได้เห็นภาพว่าที่ผมหงุดหงิดอ่ะคือผมหงุดหงิดว่าเชิงบอลตรงกลางที่คุมอ่ะคุณดูนะ 4-2-3-1 เนี่ย หลัง4ของทาง บิลเบาเนี่ยนะครับนะ ทางฝั่งแบ็คขวาเนี่ยนะครับอย่างมาโก้หรือมาโกสวะ ชื่ออะไรนะ แบ็คขวาเขา มาโกสนะครับแบ็คขวาเขาชื่อมาโกส อย่างมาโกสเนี่ยถ้าคุณดูในรูปเนี่ยนะครับแบ็คขวาเขาเนี่ยโดน แมนยูไนเต็ด overload อยู่ 2-1 โดยดอกูและบรูโน่ในหมายเลข3และหมายเลข4ทุกคนดูตามก่อนนะ ในแง่ของ positioning อ่ะในแง่ของการยืนตำแหน่งผมว่าตัวรุกก็ทำได้ดีแล้วบรูโน่เข้าตำแหน่งดอกูเข้าตำแหน่ง แต่วิธีเคลื่อนบอลของยูไนเต็ดด้วยวิธีการหลัง3เนี่ยซึ่งผมมองว่ามันควรจะง่ายอ่ะมันควรจะเอาบอลขึ้นมาแล้วสร้างสถานการณ์2-1ง่ายอ่ะ แมนยูไนเต็ดแม่งช้าทำไมมันชอบช้าขนาดนี้วะผมไม่เข้าใจว่าการขึ้นเกมทำไมมันต้องช้า นะครับคุณดูนะลินเดเลิฟเนี่ยนะครับคือในตำแหน่งแบบนี้นะครับคุณไม่เข้าใจจริงๆเหรอว่าเพื่อนร่วมทีมอยู่ตรงไหนอันนี้ผมขออนุญาตบ่นก่อนนะก่อนจะไปชมนะลูกที่ยิงประตูได้แต่คุณไม่เข้าใจจริงๆเหรอว่าเพื่อนร่วมทีมอยู่ตรงไหนเนี่ย นะบรูโน่อยู่ใน half space ดอกูทำหน้าที่วิงแบ็กซ้ายอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากถามว่าตำแหน่งเนี้ย2-1กับเดมากอสเนี่ยนะครับขอบคุณมากนะครับ นาโทเซล่านะฮะ2-1อยู่กับทางแบ็คขวาคู่แข่งแบบนี้ถามว่าตำแหน่งเนี้ยได้เปรียบไหมอ่ะคุณลองคิดดู นักเตะเรา2คนยืนลุมอยู่ตรงนี้นะครับมันได้เปรียบนะครับถ้าเป็นบอลก่อนหน้านี้นะ ผมบอกเลยว่านักเตะแมนยูเนี่ยมันจะเข้าใจเว้ยวิธีการในการส่งบอลไปให้ปีก แล้วก็มิดฟิลด์ตรงเนี้ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องไปดวล 2-1 ให้เร็วเว้ยมันเพราะว่ามันใช้ประโยชน์จากการความได้เปรียบทางจำนวนถูกไหมครับแต่พี่เลิฟเราแม่งเคาะเล่นกับแม็กไกวร์ คือผมไม่เข้าใจมึงก็ตรงมานี่เลยมึงลงมาล่างเลยนะมาโยโร่โยโร่ปุ๊บวิลเลียมวิ่งออกวิลเลียมวิ่งออกปุ๊บโยโร่แทงขึ้นไปเลยก็ย้อนขึ้นไปเลยครับไปที่เบอร์4ไปที่ดอกูโยโร่แทงตรงๆขึ้นไปดอกูเนี่ยมันก็ ลุมแล้ว 2-1 พอลุมปุ๊บคุณก็ไปหาวิธีการเข้าทำไงคือผมว่ามองว่าทำไมมึงจะต้องช้าเข้าใจปะ มาดูเกมรับ ในช่วงต้นนะหมดเลยตอนนี้อยู่นาทีที่9เองนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยยังอยู่นาทีที่9เองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกอาจจะหงุดหงิดหน่อยนะทุกคนนะครับแต่ว่าช่วงหลังเล่นดีขึ้นและโดยเฉพาะยิ่งพอคู่ต่อสู้เขาเหลือ10คนปุ๊บมันก็เล่นง่ายแล้วนะครับนะ อ่ะ ไปยืนข้างบนเอาอีกแล้วไปยืนข้างบนห้อย4คน นะก็บรูโน่นะมิดฟิลด์ตัวรุกนะกานาโชมิดฟิลด์ตัวรุกฮอยลุนกองหน้า แล้วมีอูกาเต้วิ่งขึ้นมาไล่แต่ถามว่าอูกาเต้วิ่งไล่เนี่ยข้างหลังอูกาเต้มีมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งในเบอร์1เห็นไหม ถามว่าอูกาเต้มันจะประกบ2คนได้ไหม อ่ะแม่งมี เขาเรียกว่าอะไรวะ แม่งมีตัวรุก drop ลงมาอ่ะคาเซมิโร่ก็ต้องประกบตัวรุกถูกไหม ในพื้นที่ข้างหลังอูกาเต้อ่ะคุณดูดิว่าในลูกศรสีเหลืองเส้นเล็กอ่ะ2อันอ่ะที่จิ้มขึ้นกับจิ้มลงอ่ะคุณเห็นพื้นที่ในกรอบสีเหลืองไหมว่าแม่งเหลือเยอะขนาดไหน เนี่ยสถานการณ์แบบเนี้ยถามว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเรามาเล่นนอกบ้านนะครับทำไมไม่ compact ไว้ นะครับถ้าจะขึ้นมาอ้าวขึ้นมาก็ขึ้นมาให้เต็มไปเลยปิดพื้นที่ไปเลยถูกไหมครับหลังก็ต้องดันขึ้นมาสูงนิดนึงแต่แน่นอนเข้าใจว่าระมัดระวังความเร็วของวิลเลียมคู่วิลเลียมพี่น้องวิลเลียมเนี่ยมันจี๊ดจ๊าดมากนะแผงหลังก็ไม่อยากจะทิ้งข้างหลังไว้วิ่งตามเยอะมันจะไม่ทันใช่ไหมแต่ถ้าไม่ทันข้างหน้าก็ไม่ต้องไปสิ ถูกไหมครับถ้าไม่ทันข้างหน้าไม่ต้องไปขึ้นสูงขนาดนั้นคุณถอยลงมา mid block สักนิดนึงอูกาเต้ยืนอยู่ในวงกลมกับคาเซมิโร่ไปเลยข้างบนก็ไม่ต้องไปไล่เยอะก็ drop ลงมาสักลายหนึ่งสองลาย แบบเนี้ยนะครับถามว่าถ้าคุณขยับไปเนี่ย unit 4คนข้างบนขยับเปิดขึ้นไปเอาแม่งทิ้งอี5คนไอ้6คนข้างล่างไว้เนี่ยนะครับในพื้นที่ของทางคาเซมิโร่เนี่ยถามว่าคู่แข่งเขาเจอแบบเนี้ยเขาล่อคุณไหมเขาล่อคุณทุกทีมแหละครับเห็นมาจนเบื่อถูกไหม เห็นมาจนเบื่อในตำแหน่งตรงนี้แล้วถามตรงนี้ครับเกิดอะไรขึ้น ในพื้นที่ที่มันเปิดว่างขึ้นตรงนี้นะครับมันก็ทำให้ทาง มิดฟิลด์ของทางบิลเบาเนี่ยนะครับเขาก็ขยับวิ่งลงมาจูนช่องกับทางเซนเตอร์ที่ครองบอลอยู่ยังไงล่ะ ดูไหมครับสีเหลืองเลข1เนี่ยก็วิ่งลงมาครับอ้อมหลังอูกาเต้มาเพราะอูกาเต้ไม่มีใครจับนี่กูว่างฟรีอยู่แล้วก็วิ่งจูนช่องลงมาเลยครับมาลงมาในวงกลมกลางสนามในวงกลมเล็กสีเหลืองอ่ะ พอลงมาเสร็จปุ๊บมิดฟิลด์เขาเห็นเพราะว่าบรูโน่มันก็ต้องตาถ่างวิ่งฉีกออกไปถูกไหมว่าเผื่อแม่งจ่ายแบ็คอ่ะเผื่อแม่งจ่ายแบ็คขวาอย่างเงี้ยนะครับเดินมากอสอีกนะบรูโน่ก็วิ่งถ่างออกไปเปิดช่องครับ ถูกไหมครับวิ่งมาปุ๊บจูนตรงกันเปี้ยงปุ๊บแม่งแทงพัวขึ้นมาเลยนะครับแทงข้ามทั้งลายขึ้นมาเลย4คนข้ามลายนี้4คนคือมึงไม่มีประโยชน์เลยไปเปิดเนี่ย unit 4คนวิ่งลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเปิดพื้นที่ตรงกลางไว้ขนาดนี้คาเซมิโร่เปิดพื้นที่กว้างทิ้งไว้เพียบเอามาเอาไม่ทันอยู่แล้วนะครับนาที30นะครับ ก็คือแม็กควายครับ แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยนะครับก็แปลงร่างเป็นปีกขวาคนใหม่นะครับหลอกซ้ายหลอกขวาหลอกโชชาโชชา แฮร์รี่แม็กควายบอกว่านี่อย่าให้พี่ต้องโชว์นะครับไอ้น้อง มึงเล่นเกมรุกกันยังไงวะแต่ละคนนะครับนะมึงดูพี่ไว้นะครับโอ้โหแบบอย่างเร็วอ่ะแบบ speed โคตรเทพล็อกหลบแบบโอ้โหแบ็คแม่งตามไม่ทันอ่ะโอ้โหเท้าแม็กควายเท้าเร็วมากพี่แม็กควายครับเท้าเร็วเกินไปแล้วผมมองไม่ทันโอ้โหอย่างอืดเลยอย่างกับภาพ slow motion <laughs> คือแม็กควายแม่งช้าขนาดภาพ slow motion นะมึงยังตามไม่ทันกูละงงจริงนะครับนั่งล็อกไปเสร็จปุ๊บแตะแตะเสร็จปุ๊บแม่งตักเฉยเลยเว้ยแม่งเปิดโคตรดีเลย แล้วอูกาเต้ครับโฉบเข้าเล่นที่เสาแรกครับมงสะบัดต่อมาครับเสา2คาเซมิโร่วิ่งตามมาโขกตุ้มโอ้โหมันโคตรดีใจเลยไม่ได้ดีใจที่ลูกนี้เข้าไปอย่างเดียวนะ กูตกใจนะครับเราตกใจผมเชื่อว่าทุกคนตกใจกันหมดนะครับคือแบบเช็ดเข้มึงมาจากไหนวะแม็กควายมึงจะมั่นใจเกินไปแล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเคยเห็นเขากระชากลากขึ้นมาแบบสับเล่นแบบ <laughs> คือ อย่าง slow อะ slow จัดๆนะครับนะแต่ลูกนี้ไม่น่าเชื่อครับ slow but sure โอ้โหแม่งทำได้ไงวะนะเปิดเข้ามาโคตรดีแล้วเปิดอย่างแม่นเลยนะครับเปิดแม่นแบบแม่นชิบหายกานาโชมึงดูไว้นี่การเปิดนะพี่มาโชว์ให้ดูเขาเล่นปีกเขาเล่นกันอย่างนี้ไอ้น้องนี่โอ้โห หล่อจัด เปิดโคตรแม่นนะครับเปิดแบบกูนึกว่าเบคแคมโอ้โหเปิดโค้งมาพื้นที่ว่างข้ามตัวแบบเฝ้าเสาแรกไว้อะนะครับอูกาเต้แม่งกระโดดมงแบบอย่างโล่งไม่มีใครประกบเลยนะครับคือแบบโอ้โหบอลแม่ง perfect delivery มาก บอลแม่งแบบ perf แบบถูกจ่ายมาแบบ perf น้ำหนักแม่ง perfect จริงๆอ่ะ กระโดดหม่งเช็ดต่อไปนะครับกระโดดหม่งสะบัดไปเสาสองคาเซมิโร่แม่งพร้อมอยู่แล้วพร้อมพุ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็มีประเด็นปัญหาจังหวะปัญหาลูกนี้นะที่เหมือนกานาโชจะไปแฮนด์บอลก่อนถูกไหม นะครับแล้วก็กรรมการปล่อยให้เล่นต่อ คงมองว่าบอล two hand นะคุณบอกว่าบอล two hand เพราะว่าตอนสไลด์เก็บบอลเนี่ยนะครับแขนเหมือนว่ามันแขนอยู่ที่พื้นอยู่เฉยๆนะครับไม่ได้เอาไปเล่นบอลนะครับแล้วบอลมันอาจจะไหลมาโดนนิดหนึ่งแล้วก็แตะต่อมานะครับแล้วก็โดนแขนตัวเองเนาะแล้วบอลตกมาแล้วก็วิ่งไปเปิดกลับมาแล้วก็ วิ่งไปเปิดต่อให้มาซาอุยนะครับแล้วก็เปิดอัดเข้ามาตรงกลางแล้วกันฮอยลุนวิ่งเข้าช้าแล้วโดนเหนียวล้มลงไปนะครับจังหวะนี้นะครับผู้เล่นของบิลบาประท้วงฟ้อง เขาเรียกว่าฟ้องแฮนด์บอลตั้งแต่จังหวะที่กานาโชเอาแขนค้ำที่พื้นแล้วบอลมันมาโดนแล้วนะครับแต่จังหวะนั้นผมไม่แน่ใจว่าบอลโดนขนาดไหนนะหรือมันเฉียวๆแต่จังหวะ2อะโดนนะจังหวะ2ที่แตะบอลจะไปเล่นต่อเนี่ยมันดันขึ้นมาโดนแขน ที่เขากางไว้เนี่ยมาโดนแขนแล้วลงมาแล้วเล่นต่อแต่กรรมการไม่เป่านะกรรมการปล่อยให้เล่นต่อนะแล้วบิลเบาก็เหมือนกับหัวเสียว่ากรรมการทำไมไม่เป่าแฮนด์บอลสักทีไม่เป่าแฮนด์บอลสักทีจนไปถึงมาซาอุยมาซาอุยเปิดยัดเข้ามาแล้วก็บรูโน่ ฮอยลุนเนี่ยชาร์จนะครับพยายามวิ่งเข้ามาชาร์จแล้วก็โดนเหนียวล้มลงไปนะครับซึ่งผมมองเลยว่าจังหวะนี้นะครับอันที่1นะครับ จังหวะใช่ครับแฮร์รี่แม็กควายเป็น ball playing ที่ครองบอลได้ดีครับแต่ว่าเขา slow-mo แค่นั้นเองเขา slow motion นะครับจังหวะนี้อันที่1ครับผมบอกก่อนเลยว่าผู้เล่นบิลเบา ผิดเต็มๆนะครับผมบอกให้ว่าถ้ากรรมการไม่เป่าคุณต้องเล่นไปก่อนถูกไหม แมนยูแต่เคยมีจังหวะแบบนี้นะครับผมก็ด่าผู้เล่นแมนยูเหมือนกันนะครับว่าถ้ากรรมการไม่เป่าแล้วมึงจะมาชูมือหยุดเล่นไม่ได้ครับแต่จังหวะนี้ผู้เล่นบิลเบาผิดข้อที่2เลยครับว่าหัวเสียครับ หัวเสียครับว่ากรรมการไม่เป่านะกรรมการไม่เป่าเสร็จปุ๊บกูเหนียวแม่งเลย กูเหนียวแม่งเลยจังหวะนี้คือคุณมัวแต่ไป จะฟ้องเอาแฮนด์บอลจะฟ้องเอาแฮนด์บอลแล้วจะพยายามให้หยุดกดดันให้กรรมการเป่าหยุดเล่นมันไม่ได้ครับ ถูกป่ะมันไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นครับว่าถ้าคุณไปกดดันแล้วกรรมการจะเป่าแบบหยุดเล่นถ้าเขาปล่อยให้เล่นไปแล้วคุณต้องเล่นไปให้จบ play ก่อนนะครับมี VAR ไปเช็คนะครับก็ไปเช็คนะครับจากจังหวะนี้นะครับที่ฮอยลุนโดนเหนียวนะครับแต่ผู้เล่นบิลเบาก็ยังประท้วงอยู่ว่าแฮนด์บอลแฮนด์บอลนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าทางฝั่งของ VAR หรือทางฝั่งของกรรมการเขาคงจะดูแล้วแหละเรียบร้อยนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องแฮนด์บอลนะครับแล้วก็แมนยูไนเต็ดมาเข้าทางนะครับก็คือบรูโน่เนี่ยก็ลุกขึ้นมายิงจุดโทษแบบเนี้ยบรูโน่มันสุดยอดจริงนะครับเรื่องความนิ่งการยิงจุดโทษนี่ต้องให้แกเลย นะครับ แล้วก็พอยิงเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็แบบ แอบสะใจแล้วว่าเนี่ยมึงมาแบบตะโกนอะไรแบบ กะว่าแบบฮอยลุนงอแงอะไรเงี้ย ก็ตามสไตล์นะ แล้วบุกนำบิลบา 2-0 ครับ และผู้เล่นบิลบาเหลือ10คนสำหรับผมผมก็ happy แล้วนะ สำหรับผมผมก็ happy แล้วจากจังหวะแบบนี้แต่แน่นอนครับพอเขาเหลือ10คนเราก็อยากได้ประตูเพิ่มและแมนยูแต่ก็ทำได้ด้วยนะ ทำได้ด้วยนะครับจากลูกนี้ในการเล่นชิ่งกันขึ้นไปกานาโชใครวะ น่าจะเป็นกานาโชมั้งบรูโน่ครับบรูโน่เล่นต่อกับอูกาเต้อูกาเต้ไปที่ฮอยลุนฮอยลุนคืนมาอูกาเต้อูกาเต้ตอกส้นมาที่บรูโน่หลุด เล่นกันสั้นๆครับแล้วก็ตอกส้นของอูกาเต้ลูกนี้ก็สวยมาก นะครับแล้วก็บรูโน่ก็วิ่งดีมากนะครับนะแล้วเป็นบรูโน่ที่เล่นตำแหน่งตัวยืนด้านบนมันก็จะมีลูกแบบนี้ นะผมถึงชอบให้บรูโน่เนี่ยยืนในตำแหน่งแดนบนมากกว่าเบอร์6แดนต่ำนะครับซึ่งผมก็คิดว่าถ้าแมนยูไนเต็ดมีมิดฟิลด์ที่ดีอยู่นี้ผมว่าแมนยูไนเต็ดจะเล่นเกมรุกได้ดีกว่านี้เยอะเลย มิดฟิลด์เราต้องเก่งจริงๆครับมิดฟิลด์หมายถึงมิดฟิลด์ตัวรับนะมันต้องเก่งจริงครับคือต้องเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ตั้งเกมรุกได้เก่งมากๆอ่ะ แมนยูไนเต็ดจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับแล้วก็หลุดขึ้นไปลูกนี้แล้วก็โอ้โหบรูโน่แม่งสุดจัดคือแม่งยิงดีมากครับยิงแบบโหนิ่งมากครับยิงแบบเยือกเย็นมากเลยครับนะหลอกปุ๊บแล้วก็ ตัด นะครับข้ามไปเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ผู้รักษาประตูก็สไลด์วืดไปเลย ก็ 3-0 ครับช่วงท้ายก็จะมีจังหวะที่เขาอาจจะดูว่าอยากจะเรียกใบแดงเหมือนกันแต่ลูกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะแฮร์รี่แม็กควายก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วก็แค่วิ่งจับมาแล้วก็ปล่อยแล้วก็ไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรด้วยนะแค่วิ่งเกาะมาแล้วก็ปล่อยมือนิดนึงแล้วก็เขาก็ล้มลงไปนะครับก็พยายามจะเรียกเอาใบแดงกันแหละผมว่า นะครับก็ ประมาณนี้นะครับนะการแกะแท็กติกเท่าที่ผมเห็นนะแล้วก็มุมมองของผมส่วนตัวนะครับนะซึ่งถ้าสมมุติว่ามันไม่ตรงใจกับใครก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าโดยมุมมองของผมผมคิดว่าการที่เราชนะ 3-0 ไม่ใช่ 4-1 ไม่ใช่ 5-2 อะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันไม่แย่ บอกงี้ก่อนมันไม่น่าประทับใจที่สุดแต่มันไม่แย่แล้วถ้านับจริงๆคือถ้าคุณนับมาตรฐานแมนยูจริงๆที่เล่นมาเชื่อผมเถอะว่า 3-0 เนี่ยเป็นสกอร์ที่เหนือความคาดหมายของคุณทุกคนยอมรับเถอะ นะเพราะก่อนเกมคงไม่มีใครกล้าฟันธงหรอกแมนยูจะบุกไปอัดบิลเบา 3-0 ต่อให้เขาเหลือ 10 คนก็ตามผมก็เชื่อว่าน้อยคนมากที่จะกล้าบอกว่าแมนยูแม่งถล่มแน่นอน เกิน2ลูกแน่นอนผมก็เชื่อว่าน้อยมากที่จะมี นะครับ มาผมพูดถึงต่อให้มันเป็น10ตัวด้วยนะ ต่อให้มันเป็น10ตัวด้วยนะ ใช่ไหมบิลเบาเหลือ10คนนะเพราะว่าที่ฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเราเจอบางทีม10คนเราก็ แทบจะแพ้มาก็มีถูกไหมบอลหมัดอย่างเงี้ย ถูกปะ ถูกไหมครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเขาเรียกว่าเราอย่าไปถึงขนาดมองข้ามจุดที่มันดีแล้วก็ไปเหมือนกับ พอเรายิง 2-3-0 เสร็จปุ๊บแล้วเราไปคาดหวังว่าทีมนี้แม่ง perfect ทุกเรื่องแล้วคุณต้องยิงให้ได้ 4-5 ลูกทุกคนอยากได้ครับ แต่กลับมาสู่ความเป็นจริงครับ ทีมนี้อย่าลืมครับความเป็นจริงคือทีมนี้แม่งจุดอ่อนโคตรเยอะ ยังเล่นกันผิดพลาดโคตรเยอะ ถูกไหมครับ อย่าเอาสกอร์มาหลอกตัวเอง อย่าเอาสกอร์มาทำให้แบบเราลืมความเป็นจริงไป ว่าเฮ้ยแบบโห 3-0 แล้วมึงต้องยิงได้สุวาสายโอ้โหแม่งมึงเจอ low block มึงยิงไม่เคยได้เลย มึงจ่ายบอลกันยังไม่แม่นเลย ถูกไหมครับคิดแบบนี้ดิ แล้วถามว่าทีมที่ผ่านมาที่เราเล่นกันมาเนี่ยพอแม่งเล่นดียุโรปเสร็จปุ๊บแม่งกลับไปแพ้พรีเมียร์ พอแพ้พรีเมียร์เสร็จแล้วก็บอกยูโรป้าไม่รอดหรอกยุโรปไม่รอดหรอกแพ้แน่นอน ถูกไหมเล่นแบบนี้จะเอาที่ไหนไปชนะบิลเบา 3-0 คิดแค่นี้คุณก็ดีใจแล้ว ผมจะบอกให้ ไอทีมที่เล่นแบบนี้นะยังมีจังหวะในการกกปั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 กแม่งได้มา3ลูกอะและ 3-0 นะ คือ 3-0 แบบไม่เสียประตูนะ clean sheet นะเฮ้ย ถูกไหม